สดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือเนื้อทองคำนะคะ แต่ว่าคือก่อนเริ่มเริ่มเลยนะคะ ก็คือ week ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะคินฐิติได้เช่าเหรียญเจ้าพ่อเสือหลายรุ่นหลายองค์นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้น week นะคะ เริ่มต้นอาทิตย์เนี่ยมีเฮียท่านหนึ่งมาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือรุ่นสาม สามองค์นะคะ แล้วก็มีเหรียญเจ้าพ่อเสือรุ่นสี่ หนึ่งองค์ แล้วก็มีไต่ฮงกงนะคะ รุ่นกาญจนาภิเษกอีกหนึ่งองค์นะคะ ก็เป็นหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ สองสาม วันนะคะ ก็มีเฮียอีกท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ ซึ่งเป็นชุดนี้นะคะ ก็เป็นชุดที่มีเหรียญเจ้าพ่อเสือรุ่นสาม หนึ่งองค์ แล้วก็มีรุ่นสอง หนึ่งองค์นะคะ แล้วก็มีดอกเหมยนะคะ แล้วก็มีเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ ที่โชว์ตรงนี้เลยนะคะ ก็สององค์นี้ด้วยนะคะ เนื้อทองคำนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพระที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือรุ่นแรก เนื้อทอง เอ่อ เนื้อเงินนะคะ สองเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็มีเป็นไต่ฮงกงรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะคะ อันนี้ เอ่อ รุ่นสองแล้วก็รุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นหนึ่งสององค์ รุ่นสองสององค์นะคะ ชึบ อันนี้นะคะ แล้วก็มีนอกจากนี้ก็จะมีเป็น อ่า เหรียญไต่ฮงกงนะคะ เหรียญไต่ฮงกงนี่นะคะ อีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็เป็นวัดพับนะคะ เป็นวัดพับ ก็คือร้านตลับทองฐิติเนี่ยรับจบครบทุกอย่างนะคะ ตลับทองกรอบทองผ้าทองคำ แล้วก็พระเครื่องนะคะ ต้องขอบคุณเฮียทั้งสองท่านที่มาแบ่งปันให้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ ในคลิปนี้เนี่ยจะโฟกัสเป็นสองเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นสองนะคะ เหรียญเจ้าพ่อเสือรุ่นสองนะคะ กับเหรียญรุ่นสี่นะคะ นี่สององค์นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่รุ่นสองกันเลยดีกว่านะคะ ก็รุ่นสองนะคะ เหรียญเจ้าพ่อเสือหรือตั่วเหล่าเอี๊ยะรุ่นสองนะคะ ก็จะเป็นเนื้อทองคำนะคะ เนื้อทองคำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นแรกกับรุ่นสองเนี่ย ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ คือแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น เอ่อ เรียกว่าเหมือนกันนะคะ ก็คือจะไม่ได้มีมิติเหมือนกับพวกรุ่นสี่หรือรุ่นสามนั่นเองนะคะ รุ่นสองก็จะอาจจะดูเรียบๆแบนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คือเราก็ต้องโฟกัสความ เอ่อ ดูที่ความคมชัดของเหรียญต่างๆนะคะ ความคมชัดของเหรียญนะคะ แล้วก็คือถ้าเป็นของ อืม เหรียญที่ไม่แท้นะคะ ก็จะมีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เหรียญ เอ่อ จะเป็นเจ้าพ่อเสือหรือตัวเหล่าเอี๊ยะเนี่ยจะมีเหยียบเต่าแล้วก็เหยียบงูอยู่นะคะ งูกับเต่านะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเขียนว่าศาลเจ้าพ่อเสือเป็นภาษาจีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูดีเทลต่างๆของเขานะคะ ก็จะคมชัดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า เอ่อ ถ้า เอ่อ เหรียญเจ้าพ่อเสือน่ะ เนื้อทองคำเนี่ยเป็นเหรียญหล่อฉีดนะคะ เหรียญหล่อฉีดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องด้านหลังเนี่ยเขาก็ต้องทำให้เนียนใช่ไหมคะ เอ่อเขาให้ทำให้เนียนให้เรียบเนี่ยเขาก็จะทำการใช้การขัด ก็เลยจะเงาแบบนี้นั่นเองนะคะ เงาแบบด้านหลังนะคะ ก็ให้ลองสังเกตดีๆนะคะว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นรอยแบบรอยขัดรอยขูดต่างๆนะคะ เดี๋ยวน่าจะสะท้อนรอยขัดรอยขูดต่างๆเลยนะคะ ตามพื้นเหรียญนะคะ นี่รอยปัดนะคะ ชืบแต่ว่าตามตัวอักษรเนี่ย เขาจะมีแบบ part ที่เหมือนมีพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าไปปัดได้เนี่ย ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นพื้นผิวเหรียญจริงๆอยู่ด้วยนะคะ เราก็สังเกตตามจุดตัวอักษรต่างๆนะคะ ซึ่งนี่เลยนะคะ ก็จะมีซึ่งรุ่นแรกนะคะกับรุ่นสองเนี่ยความแตกต่างของเขาเลยนะคะ ก็คือด้านหลังของรุ่นรุ่นสองเนี่ยจะมีเขียนว่ารุ่นสองแบบนี้นะคะ นี่นะคะรุ่นสองเป็นภาษาไทยรุ่นสองแล้วด้านหลังของรุ่นสองเนี่ยตัวหนังสือภาษาจีนนะคะ ซึ่งอันนี้คิดอ่านเป็นจีนกลางแล้วกันเย่นะคะกับรื่อตรงนี้นะคะสองตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวนูนนะคะสำหรับรุ่นสองนะคะ แต่ว่าในรุ่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นการต่อโค้ดนะคะ จะเป็นต่อโค้ดนะคะ ซึ่งจะไม่จะต่อโค้ดลงไปที่พื้นเหรียญเลยนะคะสำหรับรุ่นแรกแต่ว่ารุ่นสองเนี่ยจะเป็นแบบตัวนูนแบบนี้นะคะ ซึ่งจีนกลางคินอ่านเป็นเย่กับรื่อนะคะ แต่ว่าถ้าคินอ่านผิดยังไงคินขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เลย แต่ว่าให้สังเกตไว้เฉยๆว่า พื้นผิวเหรียญนะคะ ไม่ว่าจะรุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าพื้นผิวเขาจะมีการปัดด้านหลังนะคะ มีการปัดเป็นรอยปัดต่างๆนะคะ รอยขัดรอยขูดนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำของเขานะคะ เพราะว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหล่อฉีดเขาทำให้เรียบเนียนด้านหลังนะคะ แล้วตามตัวหนังสือต่างๆเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนเป็นพื้นผิวของเหรียญจริงๆอยู่นะคะ นี่เป็นจุดๆๆๆๆๆๆเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรนะ จะใช้คำว่ามันจะดูไม่เรียบมันสักๆอย่างนั้นนะคะ ตามตัวหนังสือ แล้วด้านล่างก็จะมีเขียนว่าศาลเจ้าพ่อเสือเป็นภาษาไทยนะคะ ชืบนี่เลย ตัวนูนออกมา แล้วก็ให้สังเกตนะคะ รุ่นสองนะคะ คือตัวหนังสือเขาจะแบบคมๆสวยๆนูนๆออกมานะคะ ชืบอย่างนี้เลยนะคะ ให้ลองสังเกตดีๆ เหรียญถ้าเป็นเหรียญของปลอมเนี่ยเขาก็จะมีขนาดเล็กน้ำหนักก็อาจจะเบากว่านะคะ อย่างเหรียญนี้นะคะ รวมห่วงเดิม ห่วงอันนี้ก็เชื่อมมาแบบเรียกว่าอะไรนะคะ มันเชื่อมแบบห่วงเดิมเลยนะคะ ก็คือ บางท่านบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเจอห่วงที่ตัดนะคะ แต่ว่าห่วงนี้ก็เป็นห่วงเดิมของเหรียญเลยนั่นเองนะคะ ชึบ สวยงามนะคะ สวยมากๆจริงๆนะคะ ด้านหน้าให้ลองสังเกตนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาจีน แล้วตามนี้เขาก็จะมีขัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเห็นเป็น พื้นผิวเหรียญจริงๆอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งคินจะพยายามซูมเข้าไปนะคะ นี่เลย แล้วความคมชัดต่างๆของตัวเหรียญนะคะ ก็ต้องดูด้วยไว้ด้วยนะคะ นี่เป็นรุ่นสองนะคะ ซึ่งรุ่นแรกกับรุ่นสองทวนอีกครั้งก็คือห่างกันแค่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาจะรุ่นแรกเขาจะไม่มีเขียนอย่างนี้นะคะ รุ่นสองเนี่ยก็จะมีเขียนว่ารุ่นสอง แล้วรุ่นแรกเนี่ยจากตัวนูนแบบนี้นะคะแยกกับเลือกอย่างนี้ก็จะกลายเป็นตอกโค้ดแทนนะคะ จะเป็นตัวอักษรเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นการตอกโค้ดนะคะสำหรับรุ่นแรกนี่นะคะ ก็อย่างเหรียญนี้ก็หนัก ประมาณบาทนิดๆนะคะ สิบห้าจุดสองหก กรัมนะคะ ก็น้ำหนักต้องใกล้เคียงประมาณนี้นะคะ นี่รุ่นสองนะคะ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน นี่นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าคินตีรวมสองชุด เอ้ย สองรุ่นไปเลยนะคะ ส่วนรุ่นสามนะคะ คือปิดไปก่อนก็เลยไม่ได้นำมารีวิวนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามีรุ่นสี่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรุ่นสี่ ชึบ รุ่นสี่เนี่ย ด้านหน้าของรุ่นสี่กับรุ่นสามเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาจะดู เดี๋ยวเอาออกมาแป๊บนึงนะคะ เขาจะคือผิวขององค์สององค์นี้บอกเลยว่า สวยมากๆนะคะ สวยแบบสวยจริงๆ อันนี้คินอ่านใน เรียกว่าคินว่าสวยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสองหรือรุ่นสี่สวยมากๆ รุ่นสามก็สวยนะคะ สำหรับแบบสองชุดนี้นะคะ ต้องขอบคุณเฮียสองท่านมากๆที่มาแบ่งปันให้นะคะ ซึ่งรุ่นสี่นะคะ กับรุ่นสามนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเหมือนกัน คือเขาจะมีความนูนมีมิตินะคะ นี่นะคะ ตัวเหล่าเอียนะคะ เหรียญตัวเหล่าเอีย เหรียญเจ้าพ่อเสือนะคะ นูนมีมิติมากๆนะคะ แล้วก็พื้นผิวด้านหลังนะคะ พื้นผิวด้านหลังเขาจะตะปุ่มตะป่ำแล้วก็คมชัดนะคะ คือนูนแบบสวยมากนะคะ ชอบมากๆนะคะ คือคินด้วยส่วนตัวของคินเองนะ คินนับถือแล้วคินก็ชอบมาก เมื่อปีที่แล้วได้ไปไหว้ที่ซัวเถานะคะ ชอบสุดๆ แล้วก็จะเป็นเหยียบงูกับเหยียบเต่าเหมือนกันนะคะ เหมือนกับรุ่นสองกับรุ่นแรกเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าให้ดูเทียบดูนะคะ รุ่นสามกับรุ่นสี่เนี่ยด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็รุ่นหนึ่งรุ่นสองด้านหน้าจะคล้ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ ก็ คือรุ่นสามรุ่นสี่เขาจะมีมิติ ส่วนรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ยเขาก็จะแบนเอ่อเรียบอย่างนี้นะคะ ก็ดู ถ้าที่แบบคินคิดนะคะ คือรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองจะดูเข้มขลังดูขลังนะคะ รุ่นสามรุ่นสี่ก็จะดูนูนสวยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็เขียนเป็นศาลเจ้าพ่อเสือในภาษาจีนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันเป็นเหรียญหล่อฉีดนะคะ แล้วเขาก็มีการขัดการปัดนะคะ แล้วก็ทำให้พื้นผิวเนี่ยเรียบด้านล่างนะคะ แต่ตามตัวหนังสือตามแบบซอกข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นพื้นผิวหยาบๆนะคะ ตามพื้นผิวเหรียญจริงๆของเขานะคะ ชึบ ที่มันแบบเข้าไปปัดไม่ถึงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นหยาบๆ แต่ว่าคมต้องคมชัดแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ของรุ่นสามกับรุ่นสี่มีความแตกต่างกัน คือด้านหน้าเขาเหมือนกัน แต่ด้านหลังเขาแตกต่างกัน ของรุ่นสามนะคะ นี่คินถ่ายรูปไว้นะคะ อันนี้คือด้านหน้ารุ่นสาม ชึบน้องโฟกัสไหมนะ อันนี้คือด้านหน้ารุ่นสามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังของรุ่นสาม ก็คือจะเอ่อเรียกได้ว่าไม่มีเขียนเหมือนรุ่นสี่นะคะ รุ่นสี่จะมีเขียนอยู่ว่ารุ่นฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแบบนี้นะคะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยคือคล้ายๆกันเลย มีตัวอักษรจีนนะคะ ผิงอันนะคะ ปลอดภัยต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวอักษรจีน แล้วด้านหลังด้านหลังนะคะ ก็เหมือนกับรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามเหมือนกันหมดนะคะ ก็คือเขาจะปัดด้านหลังเขาจะปัดให้พื้นผิวเรียบเนียนนะคะ ก็จะมีรอยปัดต่างๆตามพื้นผิวเหรียญ คินไม่มั่นใจว่าในกล้องมันจะมองเห็นชัดไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามนะคะ คือเขาจะปัดให้เรียบเนียนนะคะ ตามพื้นผิว แล้วก็แต่ตามซอกตัวหนังสือเนี่ย คือเราจะยังเห็นอยู่ว่ามันจะเป็นแบบความ เอ่อ เรียกว่าที่มันอุปกรณ์ปัดเนี่ยไปไม่ถึงเนี่ย มันก็คือจะเป็นแบบพื้นผิวเหรียญจริงๆ คือสักๆ เป็นจุดๆๆๆๆอย่างนี้ตามตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ที่เสือนะคะ ที่ตัวเสือเนี่ยจะต้องคมแล้วก็คมชัดแบบนี้นะคะ ชึบ นี่เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะคะ ซึ่งสองเหรียญนี้ที่คินนำมาเนี่ยคืออยู่ในเกณฑ์ที่สภาพดีมากนะคะ ก็เลยทำให้ความคมชัดดีเทลต่างๆของเหรียญเนี่ยอยู่ครบสวยนะคะ ชึบ นี่นะคะ ตัวเสือ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ของรุ่นสี่ก็จะมีเขียนรุ่นฉลอง ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วด้านล่างสุดก็จะเขียนว่าศาลเจ้าพ่อเสือภาษาไทยนะคะ ชึบ สังเกตนะคะ ความคมชัดต่างๆของตัวหนังสือนะคะ ของตัวเสือเอ่ย การปัดต่างๆนะคะ ความปัดของเหรียญเอ่ยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตัวหนังสือภาษาจีนต้องนูนคมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อห่วงของอันนี้องค์นี้เหรียญนี้นะคะ ก็ยังเป็นห่วงเดิมเหมือนเช่นกันนะคะ ก็น้ำหนักขององค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์เอ่อเรียกว่าน้ำหนักขององค์นี้นะคะ อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดสาม กรัมนะคะ รุ่นสี่ก็อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ รุ่นสาม รุ่นสี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้นะคะ สิบสี่ สิบห้า กรัมนะคะ ชึบ สวยงามมากๆนะคะ ข้อแตกต่างกันนะคะ รุ่นสาม รุ่นสี่ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วส่วนรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง แม่พิมพ์ด้านหน้าจะเป็นแบบด้านขวามือของคินนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ถ้าท่านไหนมีข้อมูลอะไรต่างๆ สามารถแชร์ได้เลยนะคะ ก็นี่สวยงามนะคะ เดี๋ยวคินขอเก็บในซองก่อนนะคะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเรทราคากันดีกว่านะคะ ก็ราคาของเจ้าพ่อเสือนะคะ ถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ย ก็สวยๆก็เป็นหลักแสนนะคะ ก็เป็นหลักแสนเลยนะคะ แล้วก็ส่วนรุ่นสองนะคะ รุ่นสองแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่หลักหมื่นปลายนะคะ ส่วนรุ่นสามเนี่ย ก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าประมาณนี้นะคะ สวยๆนะคะ สี่หมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทั้งนี้ แล้วก็รุ่นสี่เนี่ย ก็จะไล่ลดหลั่นกันมานั่นเองนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยว น่าจะครบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ท่านไหนนะคะมีข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถมาแชร์ได้นะคะ หรือมีเหรียญเจ้าพ่อเสืออยากแบ่งปันก็นึกถึงคินฐิติได้นะคะ คือคินฐิติเนี่ยส่วนตัวชอบมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะเรียกว่าอยากให้อันนี้เป็นเหมือนกับว่าท่านไหนเข้ามาดูก็หวังว่ามันจะเป็นความรู้ได้นะคะ ก็อยากมาแชร์นะคะ พอดีได้เช่าหลายองค์ก็เลยอยากมาแชร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบนะคะ ก็ถ้าท่านไหนอยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ รุ่นต่างๆ นอกจากเจ้าพ่อเสือเอ่อจะเป็นพระเกจิอาจารย์ทองคำต่างๆ เนื้อทองคำต่างๆ ก็คินก็ยินดีรับเช่านะคะ แล้วก็ท่านไหนอยากสั่งทำตลับทองกรอบทองนะคะ หรืออยากซื้อตลับทองกรอบทองมือสองนะคะ ที่ร้านก็มีเช่นกันนะคะ ร้านตลับทองฐิตินะคะ จะอยู่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็วันนี้มารีวิวทั้งหมดสองรุ่นนะคะสองรุ่นสองกับรุ่นสี่นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายรุ่นเลยที่ต้องรีวิวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ